รถหมดสัญญาเช่านะครับ เป็นมายังไงทำไมถึงเอามาขายวันนี้พามาดู นี่ อันนี้คือที่มา ซื้อรถใหม่นะครับ อันนี้เป็นโฉมเจน 2025 แต่ย้ำนะ อันนี้ไม่ได้ขาย อันนี้เตรียมส่งมอบนะครับ ให้กับลูกค้าของบริษัทอาคเนย์เช่านะครับ แล้วก็ปล่อยเช่าไปประมาณ 5 ปี 6 ปี ค่อยเอามาขาย อันเนี้ยเห็นไหมไม่ใช่รถยึด ไม่ใช่รถหลุดจำนำนะครับ หรือว่าไม่ใช่รถลานประมูลอะไรต่างๆ จากคนละประเภทนะครับ คนละประเภทกัน เป็นรถที่ซื้อมามือหนึ่งแบบนี้ เนี่ยเป็นแถวยาวเลยเห็นไหม ซื้อมานะครับครบ 5 ปีปล่อยเช่า แล้วก็ซื้อใหม่แล้วก็ปล่อยเช่า วนไปแบบนี้นะครับเขาเอาไปปล่อยเช่าเพราะฉะนั้นเวลาเขาตั้งราคาขายเขาเลยตั้งต่ำกว่าตลาดทุกคัน แล้วถ้าเป็นรถเช่าแบบนี้แน่นอน เช็คระยะศูนย์ทุกรอบนะครับ ไม่มีรถพลิกคว่ำไม่มีรถจมน้ำนะครับ ไม่มีรถกอไม้มาขายนะ ถ้าหนักๆเขาก็จะตีไปที่อื่นหมดนะ แต่ถ้าเป็นขาย retail หรือว่ารายย่อยแบบนี้ก็จะเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกคัน แล้วที่สำคัญราคาต่ำกว่าตลาด ซื้อสดฟรี VAT ไม่มีบวก VAT เพิ่ม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เบอร์ผมอยู่หน้าช่องนะครับ สามารถ add บ้านเขียวมาได้เจอกันคลิปหน้า วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ